ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ห้วงเดือนกันยายนตุลาคมพฤศจิกายน 2564 นะคะ ชาววันอังคารเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอก อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคุณนะคะ ว่าคุณจะไปในแนวทางไหนไพ่แนะนำอะไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ชาววันอังคารนะคะ ความรักของคุณเนี่ย ถ้าหากว่าคุณเป็น มีคู่แล้วนะคะคนวันอังคารเนี่ยจะเป็นผู้นำครอบครัวจะแบกรับภาระทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเกี่ยวกับครอบครัวไว้นะคะ ดังนั้นคนวันอังคารเนี่ยคุณก็จะมีภาระผูกพันมีเรื่องที่จะทำให้คุณต้องเครียดเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าคุณเป็นผู้นำคุณเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเริ่มต้นครอบครัว การเก็บเงินการไปสู่เป้าหมาย การดูแลลูกดูแลแม้กระทั่ง บุพการีนะคะ คุณก็ต้องเป็นคนที่ ดูแลแล้วก็รับผิดชอบนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีญาติพี่น้องหลายๆคนก็ตามนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณค่อนข้างที่จะไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการหาคู่นะคะ เพราะดูเหมือนว่าคุณจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะคะ ทำให้คุณเข็ดหลาบหรือว่าทำให้คุณไม่ค่อยอยากมีความรักนะคะ คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการทำงานการหาเงินนะคะ การดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ หรือบางคนนะคะก็จะเข้าหาธรรมะเป็นคนที่ชอบที่จะอยู่สันโดษนะคะ ชอบที่จะ พัฒนาความรู้ความสามารถแล้วก็พัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ ทำให้คุณไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของการหาคู่ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าห้วง 3 เดือนนี้คุณเครียดคุณเป็นกังวลนะคะ ในเรื่องของการจัดสรรค่าใช้จ่ายรายได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการดูแลบุพการีที่อาจจะอายุเยอะแล้วนะคะ ทำให้คุณต้องดูแลแล้วก็เป็นกังวลนะคะ ขอให้คุณคิดเถอะค่ะว่าคุณกระทำไปด้วยพื้นฐานจิตใจที่เป็นคนที่มีความกตัญญูนะคะ คุณเป็นคนที่แบ่งเวลาแล้วก็หาเงิน หรือว่าคุณเป็นคนที่จัดสรรในเรื่องของการจัดสรรคน การจัดสรรเงินได้ดีนะคะ ดังนั้นทุกๆคนเขาก็เลยจะให้คุณเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วก็เป็นผู้นำนะคะ ความรักของคนวันอังคารที่มีคู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเครียดหรือว่าคุณจะมีภาระหนักแค่ไหนนะคะ คุณก็ทำมันไปด้วยความตั้งใจแล้วก็พื้นฐานที่คุณรักทุกๆคนรอบข้างนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้คุณไม่สามารถที่จะควบคุมเหตุการณ์หรืออะไรบางอย่างได้ คุณก็จะสามารถมีวิธีดูแลตัวเอง มีวิธีที่จะขจัดความเครียดได้เป็นอย่างดีนะคะ เรื่องบางเรื่องคุณก็ใช้หัวใจ บางเรื่องคุณก็ใช้สมอง ดังนั้นคนวันอังคารถึงแม้ว่าคุณจะเครียด คุณจะเป็นกังวล มากสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณก็สามารถจัดการปัญหาทุกอย่างไปได้ด้วยดี ช่วงนี้ถ้าหากว่าคุณมี มรสุมรุมเร้า มีความเครียดความวิตกกังวลนะคะ ขอให้คุณมั่นใจในพลังแห่งความกตัญญูต่อบุพการี ในพลังแห่ง ที่คุณรักครอบครัวนะคะ ที่คุณมีจิตใจพื้นฐานที่ดีนะคะ คุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ขอให้คุณอดทนแล้วก็อดกลั้นต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะว่าคุณเป็นคนที่ มีความตั้งใจแล้วก็จัดสรรเวลาจัดสรรเงินทองได้ดีนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ก็ใช้สติปัญญาใช้ความอดทนให้มันผ่านพ้นไปก่อนนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ถ้าหากว่ามันออกมาค่อนข้างที่จะไม่ดีนะคะ ก็ขอให้หันหน้าคุยกัน อย่าเมินเฉยต่อกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว แล้วก็มีปัญหา ขอให้หันหน้าคุยกัน แล้วก็ค่อยๆพูด ค่อยๆจากันนะคะ สิ่งต่างๆจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ